สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน ก็อากาศเย็นๆ ตอน 5 โมงครึ่ง วันนี้ก็หลังจากส่งผักเสร็จกลับมาแล้วก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องผักให้ดู อันนี้ก็เป็นน้องผักคอส นี่จ้ะ อันนี้เป็นคอส ฝั่งนี้จะเป็นคอสนี่จ้ะ ก็กำลังโตต้นสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ อันนี้จะเป็นคอส ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นน้องมินิคอส คอสกับมินิคอสมีความกรอบ แล้วก็รสชาติกรอบหวาน เหมาะกับการกินปลาเผาหมูกระทะ เนื้อย่างหรือกินกับน้ำพริกได้หมดเลย ผักสลัดไม่จำเป็นจะต้องกินกับสลัด น้ำสลัดอย่างเดียวก็เอาไปกินกับผักเมนูอาหารกับข้าวบ้านๆของเราได้เลย นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็น green cos ของเรา นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนโต๊ะนี้มีอยู่ 8 กล่อง ก็จะเป็น Red Oak Red Oak ก็ใบเด้งๆ แดงๆ แบบนี้เลยนี่ ก็กินได้กับทุกเมนูเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เป็น Red Oak ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Red Oak อีกเช่นเคย นี่จ้ะ เป็น Red Oak อันนี้ก็เก็บเกี่ยวได้ อายุครบเก็บเกี่ยวแล้วเหมือนกัน วันนี้ก็ส่งแม่ค้าสลัดไป 6 กิโล ก็ขอบคุณที่ support แล้วก็อุดหนุนทางสวนของเรา อันนี้ก็จะเป็น Green Oak นี่จ้ะ Green Oak ใหญ่ๆ เด้งๆ นี่จ้ะ น้องก็จะสวยๆ ประมาณนี้เลย Green Oak ของ Green Oak สวยๆ เด้งๆ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนและ support ทางสวนของเรามาตลอด นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น Red Oak แต่น้องไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ในร่มไม่ค่อยได้แสงแดด จะมีชายคาบ้าน ก็ได้แดดแค่ช่วงเช้าไม่กี่ชั่วโมง น้องก็จะไม่ออกแดงเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้ก็จะออกแดงม่วงๆเลย เพราะว่าได้แดดเต็มที่ทั้งวัน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น cos ก็จะเป็น cos อันนี้ก็จะเป็น red oak ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น cos เหมือนกัน ก็อายุก็เก็บเกี่ยวได้ ทยอยเก็บเกี่ยว อันนี้ก็จะเป็น mini cos ก็มีรสชาติกรอบหวานเช่นเคย ส่วนตัวนี้ 20 กล่องก็จะเป็นน้อง green cos ทั้งหมด อันนี้น้องก็กำลังเติบโตเต็มที่อีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว วันนี้อากาศเย็นๆก็อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่ ก็พามาดูการเจริญเติบโตของน้องในสวน ว่าอายุผักของเราได้ประมาณ 30 วัน 32 วันน้องจะโตแบบไหนก็ประมาณนี้เลย นี่ ก็พามาดูผักทางสวนของเราก็จะประมาณนี้ นี่น้องก็จะโตทยอยตามกันขึ้นมาเรื่อยๆนี่จ้ะส่วนต้นนี้ 10 กล่องก็เก็บผักขายไปวันนี้ ก็เตรียมความพร้อมพรุ่งนี้ก็จะเอาผักลงปลูกนี่จ้ะก็จะเอาผักลงปลูก อันนี้ก็เป็น green cos ก็เอาลงปลูกไปเมื่อวาน 10 กล่องนี่จ้ะเอาลงปลูกไปเมื่อวาน 10 กล่อง ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นี่ลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวนี้ของเรา 20 กล่องก็จะเป็นฟิลเล่ทั้งหมดนี่จ้ะก็เอาลงปลูกไปเมื่อวานกับวันนี้ น้องก็โตแข็งแรงเพราะว่าน้องจะไปพักอยู่ในอนุบาล2น้องก็จะโตหน่อยนี่ก็จะได้ประมาณนี้ วันนี้ก็จะพามาชมสวนความเจริญเติบโตของผักทางสวนของเราก็จะประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า